นานๆ จะโดนสักทีหนึ่ง เมื่อวันที่ 28 พี่ไป ทำเสื้อ ที่ โบเบ้ และปรากฏว่าพี่ก็ ล้มเข่าฟาดพื้น แต่ไม่เจ็บ จนกระทั่งว่า เสื้อ มาส่งถึงบ้าน และพี่ก็ หยิบเสื้อมาใส่ตัวหนึ่ง ปรากฏว่า ปวดเข่า แล้วก็ ลามไปถึง ใต้ขา ซึ่งมันไม่น่าที่จะเป็นไปได้ ถ้า โดนปุ๊บเจ็บเลย เราก็รู้เลยว่าอ๋อเจ็บแล้วแต่ว่า ตามธรรมชาติ โดนพิษบาดแผลเนี่ย จะเจ็บไม่มาก แต่พี่เนี่ย โดนของไป เดินเกือบไม่ได้พี่น้อง ก็ต้อง กัดฟัน เพราะว่า เดี๋ยวต้องเดินไปกินกาแฟ ที่ โรงครัวอีกพี่น้อง ก็ไม่มีใคร ที่จะ มาบริการให้พี่ พี่ก็ต้องเดินไป ทั้งที่เจ็บเนี่ยพี่น้อง และตอนนี้พี่ก็แก้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่มันก็ยังไม่หมด วิธีการแก้ ก็คือ ให้ฉี่ออกมาเยอะๆ กินน้ำมากๆแล้วก็ ให้ฉี่ออกมาบ่อย พอฉี่ออกมาทีหนึ่ง อาการก็เบาลงทีหนึ่ง พอฉี่ออกมาอีกรอบ อาการก็เบาลงเบาลง จนกระทั่งว่า มันหายเป็นปกติพี่น้อง ฉะนั้นแล้ว พี่ อยู่ในวงการนี้24 ปี เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ แต่คนที่ไม่เชื่อเรื่องว่ามีหมอผีคุณไสยอะไรก็ตาม เขาก็ไม่เชื่อพี่น้อง เขาก็ ยังจะ คิดว่า โดนอะไรเข้าไป แต่ว่า ถ้าพี่โดนแผล เสร็จแล้วปุ๊บ โดนปุ๊บเจ็บทันทีที่โดน ก็ แสดงว่า เป็นจากที่พี่ไปล้ม ตรงโบเบ๊ แต่ว่าอันนี้ พี่ ล้มเสร็จแล้ว มันก็ยังไม่เจ็บทันที คือมันก็เดินได้ปกติ แต่ว่า มาเจ็บเอาวัน ที่ 5ก็ประมาณ 4-5 วัน คืออันนี้เป็นเรื่องปกติขออภัยเป็นเรื่อง ผิดปกติอย่างมาก และมันก็ขึ้นอยู่กับไหวพริบของแต่ละคนด้วย ซึ่ง เรื่องการโดนของเนี่ยพี่น้อง มันก็บางทีบางคนเขาเชื่อเขารู้ แต่ เขาแก้ไม่ได้ ก็มาเล่าให้พี่ฟัง พี่ไปปัตตานี ก็ ไปเจอที่ ยะริงไม่ใช่ อำเภออะไรยะรังไม่นะพี่น้องจะไม่ได้ละ10 กว่าปีแล้วช่างมัน ก็คนโดนคุณไสยเขาบอกพี่เลยว่า คนที่ทำเขา ก็คือคนที่อยู่ <coughs> เรียกว่า ข้ามถนนไป ถนนในซอยเล็กๆก็ประมาณ 3-4 เมตรเนี่ยเล็กมาก และ คนเนี้ย เขาก็ไม่ค่อยเป็นอะไร จนกระทั่งพี่แก้ของ ให้กับคนที่ยะรังให้พี่น้อง ปรากฏว่า อีกไม่นานคนทำของ ก็เจ็บเพราะว่า โดนของที่ทำเข้ากับตนเอง หิ้วปีกเข้าโรงพยาบาลกันเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พี่ มักจะไป ร้านที่มัน มีโดนของ มีตำหนิตลอดเพราะว่าพี่ต้องเป็นคนแก้ อย่างอันเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาทำที่ร้าน หรือว่าทำที่เสื้อเพราะมันไม่เหมือนกัน ทำที่ร้านเอาอะไรเข้าไป ในร้าน ก็ กลายเป็นโดนคุณไสยหมด เดี๋ยวพี่ก็ต้องทำงานนี่พี่น้องเช็คให้เรียบร้อย ดูว่า มันเป็นอย่างไรบ้างพี่น้อง ฉะนั้น คุณไสยมักจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่เชื่อ เรื่องนี้ แต่คนที่เชื่อ ยกเว้นพี่เพราะพี่เป็นคนแก้ ก็ จะไม่โดน คือหรือว่าโดนก็เบามากพี่น้อง ประมาณนี้ ฉะนั้น เรื่องคุณไสยเนี่ยพี่แก้มาแล้ว 23-24 ปี ตั้งแต่ แรกๆเลย คนข้างบ้านตอนนั้นพี่อยู่เจ้าดิ่งคนข้างบ้าน ทำของ ใส่เข้ามา พี่ก็แก้ แก้จนกระทั่งว่า ไม่มี ใช้เวลา แก้ประมาณ2 ปี กว่าของจะหมดเพราะตอนนั้น พลังพี่ มีไม่มากเหมือนตอนนี้ ถ้าตอนนี้ปุ๊บ พี่ก็อาจจะเรียกว่าแก้ได้ปั๊บพอ รู้สาเหตุปุ๊บแล้วแก้ มันก็ จะหายทันที หลังจากที่เราแก้เสร็จ แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้ เวลาโดนเข้าไปปุ๊บ แผลนี้มันเจ็บได้ยังไง มันก็เจ็บอยู่อย่างนั้นแหละพี่น้องทำยังไงก็ไม่หาย แต่พอรู้แล้วว่าอ๋อโดนของเข้าไปแล้วพี่น้อง มันก็จะเรียกว่า แก้ได้เห็นผล อย่างพี่ เข้าห้องน้ำที แค่2 ครั้ง ก็เรียกว่าเบาลงไปเยอะ แต่ว่า พี่กินน้ำค่อนข้างมาก แล้วก็หยิบกาแฟกระป๋อง มากิน กระป๋องหนึ่งเพราะว่ากาแฟ เนี่ยมีฤทธิ์ในการขับฉี่ เพราะฉะนั้น พี่ต้องการขับฉี่ออกมาให้เยอะๆ ก็เลยกินกาแฟเข้าไป นะพี่น้อง ฉะนั้น ในเรื่องของการทำของเนี่ย มีเยอะ และมีหลายประเทศด้วย ซึ่งอันเนี้ย พี่ก็ ลองเช็คดู อย่างกรณีของ ลุงสายเนี่ยชัดเจน นั่งรถ มากับพี่ คนขับลุงสายขับไปทำของไป พอมา ถึงบ้านปุ๊บ ลุงสายนอนแผ่ สองสลึงเลยพี่น้อง พี่ยังสบายสบายอยู่ ทำของจนกระทั่งว่า ร้องออกเป็นเสียงแพะ แบบชัดเจนมาก พี่ก็ไม่ว่าอะไรกันทำมาก็ทำ แต่ทำเสร็จแล้วพี่ก็แก้ จนกระทั่งว่า เรียกว่าลุงสายเลยพี่น้อง ขายบ้านขายรถ ขายทรัพย์สินทุกอย่าง แล้วก็ตัวเองโดนของเข้าไป จากที่ไปทำลูกบ้านคนอื่นๆเนี่ยพี่น้อง พี่ก็ไป ตอนนั้นสายบุรี ก็เรียกว่า นอนดึกเกือบทุกคืน ก็ นอนประมาณตีหนึ่งตีสองกว่าจะเสร็จ เพราะว่าพี่ ตอนนั้น พลังยังน้อยอยู่ ก็ต้องทำใจพี่น้อง แต่ตอนนี้มันก็คนละเรื่องนะพี่น้อง วันนี้พี่ก็ขอเล่าเอาไว้ แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ